สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของธาตุไฟ ราศีธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่ นะคะหมอมินก็พิมพ์แล้วใต้คลิปนี้ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนาเลยนะคะ แต่ว่าดวงที่วางอยู่ตรงนี้หมอมินพูดตลอดเลยว่าเป็นดวงโดยรวม มิใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา อยากให้คุณดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดอะไรที่มันดีๆก็เก็บไว้นะคะเพื่อนๆบางทีมันอาจจะเป็นวันของเราก็ได้ หมอก็เปิดไพ่แบบนี้มามันพันได้ไพ่แต่ใบดีๆนะคะ มารับชมรับฟังกันเลย นะคะก่อนอื่นเนาะไพ่ใบแรกของคุณไพ่พลังงานใบแรกคือตัวคุณ Wheel of Fortune นะคะ หมอเชื่อว่านะคะ การเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ตรงนี้ การที่ว่าโชคชะตาหรือพรหมลิขิตความหมายคือ ชาติปางก่อนเราเป็นความเชื่อเนาะไม่รู้ว่าเราเคยสร้างบุญกับใครมา บางคนอาจจะแค่เด็ดดอกไม้ร่วมต้น ตักบาตรร่วมขันนิดๆหน่อยๆก็ได้เจอกัน นะคะเห็นไหมที่ว่าเจอกันแล้วทำไมเราถึงไปได้แค่นี้ไม่สุดทาง หรือบางคนสร้างวิบากกรรมไม่ดีต่อกันก็มาเจอกัน เจ็บช้ำน้ำใจก็จบกันไปนะคะ หรือสร้าง เขาเรียกว่ารอยแผลให้กันเพิ่มขึ้นอีก หรือบางคนเป็นทั้งได้คู่บุญกับคู่กรรม ไม่ว่าจะบุญมากกว่าวิบากเล็กน้อย มันก็มีอุปสรรคปัญหาบ้าง นะคะ ตรงนี้แต่หมอมินอยากบอกคุณว่าถ้าคุณได้เจอใคร ได้พบใครในช่วงเวลานี้ มันสร้างบุญเกื้อหนุนกันไปเรื่อยๆทำบุญร่วมกัน นะคะ มันจะได้ต่อวาสนากันไป นะคะ มาดูความรักช่วงนี้ The World นะคะ คุณอาจจะได้พบรักเป็นคนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างถิ่นแดนไกลกับคุณ หรือถ้าเป็นคนไทยคือทำงานในองค์กรต่างประเทศ หรือคนที่อยู่ไกลได้ด้วยนะคะ หรือคนต่างชาติด้วยนะไพ่ตรงนี้นะคะ แล้วถ้าคนโสดนะมีโอกาสได้พบรักต่างชาติ คนที่คุณรู้สึกว่าจิตที่ผูกพันกับเขา นะคะ จิตที่ผูกพันเห็นไหมคะ แสงทองที่ส่องมา ดอกไม้ก็ผลิบานนะคะ แล้วมาเห็น recon สิ recon ก็คือสิ่งเก่าๆจะวนกลับมา ไพ่ Judgment มันความหมายคล้ายๆกัน Calling หมอไม่รู้ว่าใครไปอธิษฐานขอพรอะไรไว้ เห็นไหมอย่างที่หมอบอกว่าคนเรามาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะคะ ตรงนี้นะ บางคนอาจจะเป็นสิ่งเก่าๆจะวนกลับมา6ถ้วยนะคะ ตรงนี้ นะ ถ้าบางคนมีประเด็นเรื่องคนเก่าๆอาจจะวนกลับมา มันเหมือนว่า ตัดกันไม่ขาดนะคะ ตรงนี้บางคนอาจจะเคยอยู่กันเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างให้พลัดพรากห่างเหิน บางคนอาจจะได้เจอคนเพื่อนเก่าคนดีลเก่า หรือคนที่คุณเคยคุยหายไปนานแล้วไม่ได้เคยเจอกันอีก อาจจะเป็นการวนกลับมาคราวนี้ อาจจะเป็นการที่อยู่กันมั่นคง พูดเรื่องอนาคตพูดมั่นหมายการแต่งงาน หรือ นะคะ เห็นไหมไพ่ครอบครัวมันขึ้นทั้ง2ใบนะคะเพื่อนๆตรงนี้ หรือธาตุไฟช่วงนี้ถ้าคุณคบกับใครมานาน Lovers นี่เป็นดาวเสาร์เนาะผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวทุกสิ่งอย่างนะคะเรียนรู้กันหมอว่ามันถึงวันเวลาที่คุณจะได้มั่นหมายการแต่งงานเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มีคนมาคุกเข่าขอแต่งงานกับคุณหรือบางคนคนเก่าอาจจะมาขอโอกาสกับคุณ ถ้าโสดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกื้อหนุนนำพาความรักมาให้นะคะแต่คนนี้นะคะคิงถือไม้เท้าอาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานมากนะคะ ถ้าเป็น10เหรียญก็คืออาจจะเป็นคนที่มีองค์ทำงานในองค์กรใหญ่ๆเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้หรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะตรงนี้นะแต่จิตที่ผูกพันหมอมินว่าคุณจะได้พบกันวิวขึ้นมากับไพ่จัดเมนต์ นะคะตรงนี้นะ เราสมควรและที่เราจะได้พบเจอความรักดีๆนะคะตรงนี้ มาดูกันที่ผ่านมานิดนึงนะคะความรักของธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง ธาตุไฟอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหมอเห็นใครมาขอโอกาสคุณคนเก่าๆจะวนกลับมานะคะโชคชะตาวาสนาจะนำให้กลับมาคราวนี้หมอมินว่า10ถ้วย10เหรียญนะคะเป็นความรักที่เดินหน้าเป็นความรักที่ผูกพันเป็นความรักที่ตัดกันไม่ขาด จะกลับมาคราวนี้น่าจะมั่นคงกว่าเดิมเพราะผ่านการเรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปตกตะกอนความคิดที่ไม่มีกันเพราะยังไงคุณก็เป็นเอ็มเพรสของเขา ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ The Hanged Man ขึ้นมาใบแรกเลย คิงดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ10ไม้เท้า2ไม้เท้า The Death พิจิกลัคนาพิจิก Strength สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ6เหรียญ The Fool 9ดาบ Justice ชาวตุลลัคนาตุล เด็กถือถ้วยนะคะตรงนี้นะ ที่ผ่านมาชาวธาตุไฟคุณเคยทุ่มเทให้ความรักความสัมพันธ์มามาก นะคะแต่ความรักมันไม่เท่าเทียมกันเลยคุณอยากได้ความรักที่ให้และได้รับพอๆกันหมอมินเห็นใครบางคนค่ะอธิษฐานขอพรอะไรไว้ คุณเคย toxic เคยเครียดนะไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงเครียดในสภาวะความสัมพันธ์ The Fool เนี่ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ คุยนะคะแต่เขาไม่ได้มีอะไรที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราเลยไปเรื่อยๆเอื่อยๆ นะคะมันเป็นอะไรที่จะต้องตัดสินใจต้องเดินห่างออกมาเพราะความสัมพันธ์มันไม่เท่าเทียม ก่อนที่จะเป็นอย่างนี้คุณเคยซื่อสัตย์และจริงใจกับเขาวนๆเวียนๆกับสิ่งเดิมๆมาหลายรอบแล้วล่ะหมอว่าคุณตัดสินใจคือที่จะจบหรือบางสิ่งบางอย่างมันจบไปแล้ว นะคะคุณอาจจะเคยรอนะคะตรงนี้ ทีนี้มาดูปัจจุบันตัวตนคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยดีกว่า นะคะว่าเป็นยังไงบ้างความรักของธาตุไฟนะคะ 6ไม้เท้านะคะ เป็นใบของคุณขึ้นมาเลย นะ ไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จ ความรักของคุณจะเดินหน้าเข้าหาคุณ ความสัมพันธ์มันจะเดินหน้านะคะ ศึกษากันไปแล้วมีเป้าหมายนะคะ มาดูกัน หนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นใหม่ถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึกคือ คนคนนี้หมอมินว่าเขารักคุณล้นใจ นะคะ ลองเอาดอกไม้นะคะ ไปถวายพระเป็นคู่นะคะ ดอกบัวก็ได้ถวายเป็นคู่ขอให้เราได้เจอความรักที่บริสุทธิ์ รักที่ดีงามนะคะ ตรงนี้เพราะว่าไพ่คืออธิษฐานขอพร สิ่งเก่าๆจะวนกลับมา อาจจะเป็นเก่าจากอดีตภพชาติที่เคยสร้างบุญเกื้อหนุนกันมา เราสมควรที่จะได้เจอความรักดีๆนะคะหมอขอดูนะ ตัวตนคนที่คุณจะเจอเป็นยังไงบ้าง คิงเหรียญนะคะธาตุดินกันผสมมังกรคนนี้อาจจะเป็นนักธุรกิจอสังหาหรือคนที่ทำงานมีเป้าหมายนะคะ The Lover เมถุนลัคนาเมถุนคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดวงมีเสน่ห์ แต่อย่าลืมนะคะ ดวงมีเสน่ห์ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องไปจีบกับใครเยอะแยะ แรกๆอาจจะมีคนมาชอบมาอะไร นะคะ ตัวเขานะคะ ตรงนี้แต่หมอมินว่ามันเหมือนหนึ่งถ้วยก็คือน่าจะเป็นหนึ่งเดียวที่จะเลือกกันและกัน 7เหรียญนะคะ ความรักของคนนี้มันต้องเป็นความรักที่ทั้งรอคอยและอดทนนะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่าความรักมันจะค่อยๆก่อกำเนิด คนเดิมๆด้วยนะคะ จะวนกลับมาเป็นคนเก่า หมอไม่รู้ว่าเก่าสมัยไหนคุณอาจจะเป็นคนที่เคยคุยเพื่อนเก่าคนเคยดีลเก่าสมัยไหนก็ไม่ทราบนะคะ มันขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะ หมออ่านตามไพ่นะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนนะ อย่าดราม่านะคะ เพราะว่า ไนท์ถือเหรียญอาจจะคนที่ทำงานเกี่ยวกับรถคนที่ทำงานที่เดินทางบ่อยก็ได้นะคะ หนึ่งเหรียญเขามีของขวัญของฝาก หรือเขาเห็นคุณ เป็นคนที่เขาให้เกียรติเราแล้วกัน คุณเห็นซุ้มนะคะ ทั้งหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ แน่นอนละค่ะ เขาคบกับคุณมีเป้าหมาย เขาจะให้เกียรติคุณนะคะ เขาจะมันเหมือนว่า ไม่ได้คบเราแล้วเอาเราไปหลบอยู่ซ่อนอยู่โลกไหนนะคะจักรวาลไหนไม่ใช่นะคะ ไนท์ถือถ้วยหมอเห็นว่ามีคนเดิมนะคะ จะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณนะ สองถ้วยนะคะ เป็นความรัก ที่รักและให้ได้รับพอๆกันสองถ้วยนะคะ เป็นความรักที่เหมือนกามเทพนะคะ ท่านจะให้พวกคุณได้เจอกันและรักนะคะ ตรงนี้แลกด้วยแห่งมิตรไมตรีก็คือ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษขออภัยค่ะ Hierophant คือไพ่พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเกื้อหนุน ท่านจะเป็นคนที่คัดกรอง ให้คุณเจอคนที่ศีลเสมอเรา อาจจะเจอทางงานเลี้ยงรุ่นงานแต่งหรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้แต่คนนี้คบกับคุณถึงหวังถึงอนาคตระยะยาวนะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ยคือความมั่นคง นะคะ Emperor นะคะมาแล้วอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะต่างถิ่นแดนไกลต่างอายุต่างศาสนากับคุณนะเพราะ Empress อยู่ตรงนี้นะคะเหมือนบางสิ่งบางอย่างพรหมลิขิตหรือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ ทำให้คุณได้สองคนได้มาเจอกัน Empress คู่กับ Emperor นะคะตรงนี้นะคุณจะไม่เหงา เจอคนนี้นะคะ มาดูกันหรือบางคนผ่านการเรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เขารู้แล้วว่าคุณคือ Empress ของเขาหนึ่งเดียวนะคะไพ่ตรงนี้ทำให้จักรวาลนี่หมุนพวกคุณได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาคราวนี้หมอว่าจะได้พูดเรื่องอนาคตและมั่นคงขึ้น มาดูความคิดที่เขามีต่อคุณนะคะ ดวงความรักธาตุไฟ The Chariot นะกรกฎลัคนากรกฎความรักถ้าใครคบกับคนอยู่ไกลหมอว่าเขานึกถึงการเดินทาง นะคะหรือบางทีการเดินทางการงานอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้พวกคุณ นะคะ มันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะแต่ถ้ารักกันจริงๆมันไม่ใช่อุปสรรคหรอกค่ะเขาอาจจะนึกถึงการเดินทางก็ได้นะคะอยากจะเดินทางมาเจอ นะคะตรงนี้ Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ โอ้นะคะเขาบอกการเจอคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาบอกคุณเหมือนพรหมลิขิตเหมือนโชคชะตาทำให้ได้มาเจอกัน นะคะตรงนี้อ่ะ เขาบอกคุณเป็น Empress ของเขาหมอมินว่า5ถ้วยมีคนที่รู้สึกเสียดายคนเก่านะคะคนที่ห่างไป นะคะตรงนี้นะเขาอยากวนกลับมาอยากพูดอยากคุย ฟังให้ดีนะคะหมอไม่ได้พูดถึงคนเก่าเสมอไปไพ่มันออกมายังไงหมอจะอ่านอย่างนั้นบางทีคนโสดคุณจะได้พบรักใหม่คนที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณ10ถ้วยและ10เหรียญเป็นคนที่มั่นคงเป็นคนที่ฐานะการงานการเงินเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เป็นคนที่ทำงานเยอะ เขาคิดกับคุณว่าคืออยากสร้างอนาคตกับคุณนะคะตรงนี้นะ The Star ชาวกุมลัคนากุม การเจอคุณเขาบอกเขามีเป้าหมายของชีวิตแล้วโอ้ย2ถ้วย The World นะคะ6ถ้วย6ไม้เท้า7เหรียญ มีคนที่อยากรอพูดอยากคุยนะคะอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแต่ปัญหาบางทีมันอาจจะเป็น ปัญหาที่ระยะทางหรือหน้าที่การงานหรือบางอย่างแล้วพวกคุณจะรอที่จะเติบโตไปด้วยกัน หมอว่านะคะมีคนที่อยากเข้าหาคุณมีคนที่รู้สึกดีเหมือนคุณที่รู้สึกดีต่อเขาความสัมพันธ์จะถูกพัฒนาไปและมีเป้าหมายนะคะ แล้วหมอเห็นมีบางอย่าง หมอเห็นคนเก่าๆรู้สึกเสียดายคุณเขาคิดว่าคุณเป็น Empress ของเขาเขาอยากให้โชคชะตาวาสนา นำพาให้ได้ไปพบคุณหรือได้เริ่มต้นกับคุณอีกนะคะตรงนี้นะ หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะทีนี้ ในปักแรกนะคะของเดือนกรกฎาคม จะเป็นยังไงหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ นะคะจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ขอเสียบไพ่สี่ไม้เท้า ไนท์ถือถ้วย ไนท์ถือเหรียญ The Empress นะคะ ควีนถือถ้วยหนึ่งดาบ10ไม้เท้าหมอไม่รู้ว่าใครงานเยอะงานมากนะคะ ตรงนี้นะ คิงถือไม้เท้า Wheel of Fortune Temperance ธนูลัคนาธนู2ถ้วยนะคะตรงนี้ ไพ่ใต้สำรับเป็น10ถ้วย แล้วก็มีควีนถือไม้เท้า นะคะหมอเห็นคิงถือไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้ นะคะเห็นไหมโสดนะคะมีโอกาสได้พบคนที่รู้สึกว่าถูกชะตาต้องใจอาจจะเป็นเพราะว่าโชคชะตานำคุณทั้งคู่ได้มาเจอกันแต่ความสัมพันธ์นี้หมอว่ามันต้องผ่านอุปสรรคไม่ว่าจะระยะทางหรือหมอไม่รู้ว่าใครงานเยอะงานมากภาระหน้าที่เยอะ แต่ต้อง balance ความรักให้ดีนะคะแต่ว่ามันมีความชัดเจนในตัวของมันไพ่ตรงนี้นะคะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะเป็นความสำเร็จความสมหวังของคุณสองถ้วยมีโอกาสได้ความรักความอบอุ่นและเติมเต็ม ไพ่หมอออกมาดีหมอจารดีนะแล้วหมอก็เห็นว่ามีคนเดิมๆวนกลับมานะคะคนที่เคยอยู่ก็เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวบางคนตัดสินใจผิดคิดผิดหมอว่าคุณยังเป็น Empress ของเขาเสมอจะได้กลับมาแล้วมั่นคง เขารู้แล้วว่าคุณคือความชัดเจนจะกลับมาเพื่อปรับเปลี่ยนบางอย่างให้มันดีกว่าเดิม นะคะตรงนี้นะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันบางคู่ถ้าโสดได้พบเจอคนที่โชคชะตานำพาให้ได้เจอกันเป็นความรักความอบอุ่นที่เติมเต็ม balance ความรักให้ดีนะคะตรงนี้นะ หมอขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำดีกว่า ไพ่จะแนะนำยังไงบ้างนะคะ The Emperor นะคะใบแรกเลย Queen เหรียญ Queen ถ้วย1ถ้วย10ถ้วยนะคะ The Sun เนาะ ไพ่ใต้สำหรับเป็น King เหรียญขนาดถอดออกมายังเป็นคู่เลยค่ะ King เหรียญ Queen เหรียญความสัมพันธ์นี้นะคะหมอบอกเลยว่า บางคนอาจจะยังสร้างเนื้อสร้างตัวแต่พวกคุณก็ยังไปเรื่อยๆเป็นความรักที่สดใสคนที่โปรไฟล์ดีคนที่มีชื่อเสียงหรือความสุขความสมหวังรออยู่คู่ที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะคะจะเข้ามาเติมเต็มและอบอุ่นคุณนะคะ บางคนจะมีสิ่งเก่าๆวนกลับมานะคะ หมอมินว่าเขารู้แล้วล่ะ คนที่เคยหันหลังให้คุณ เขารู้แล้วว่าคุณมีค่า อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาคราวนี้ หมอมินว่าถ้าคู่แล้วมันไม่แคล้วกัน เป็นความรักที่เติมเต็ม เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ เป็นความรักที่มีเมตตาต่อกัน ไพ่ออกมาดีมากๆเลย ขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆมันไพ่ออกมานะคะธาตุไฟ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ